นั่นตีอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวถ้า BBC มีปัญหาเนี่ยมาตีกับผม
เย็ดเค
อุ้ย
เย็ดเค
อุ้ย
เย็ดเค
BBC ครับ
เค
มีปัญหาหรือเปล่า
เย็ดเค เย็ดเค
ตีอ่ะ RP กับเอเลสอ่ะ
มันทำเฮียใส่ไปเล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 ย
4,000ครับ 4,000
ใส่ไปเลยครับหล่อ
ใส่แล้วครับขอบคุณครับ
มีอาหารวะหมอ
ไม่มีเลยครับลุง มีแต่ไอเนี่ยครับที่เป็น MRE มันให้ไม่ได้
โอเคไม่เป็นไรครับ
คุณลองถาม DC ไหมล่ะว่าเห็นคุณอยู่ตรงนี้นานหรือยัง
เฮ้ยมีอาหารปะขออาหารดิ
เลขอะไรครับลุง เลข
945
94
ใช่ใช่
อันนี้มีเรื่องอะไรวะ
อันนี้เป็นเรื่องที่มันมีประชาชนลุงมีปัญหากับแก๊งนี้ครับ
สเปรย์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 
เลข4945
อะไรนะอะไรนะ
คือเหมือนว่าประชาชนเขามีปัญหาแก๊งแล้วเขาหนีไปเข้าแก๊งครับลุง
ประชาชนมีปัญหาแก๊งแล้วหนีไปเข้าแก๊ง
ใช่ครับใช่ ใช่ลุงรู้ได้ครับลุงหลักๆน่าอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมนี้เขามาแก้อธิบาย
แล้วชุบเฉยๆไม่ต้องขอโทษก็ได้ใช่ไหมแล้วคุณก็บอก
ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับ
ยำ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 
มีแค่รันเวย์คือเดี๋ยวให้พี่อยู่คุยตรงนั้นนะ
ผมก็อยู่ครับผมอยู่ตรงที่คุณอยู่กับรันเวย์ผมก็อยู่
มาแล้วเดี๋ยวหัวหน้าทีซีอ่ะ ไอ้เหี้ย มาแล้วเด้
เดี๋ยวเอางี้เรื่องเลสกับเรื่องไอ เนี่ย เขาเดี๋ยวเขาเคลียร์กันแล้วแล้วส่วนโคอีนี่มาถามเอเลสเรื่องอะไรครับเนี่ย
ก็ เหมือนกับ เหมือนก็คือมาหาตัวใครเป็นคนแบบเรียกใครก่อนไงเพราะว่าเลสก็บอกว่า บอกฝั่งเอเลสไปแล้วว่ามีตีกับผมก่อนอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังแบบคุย story ไงก็เลยมาคุยกับ เอเลส
ตอนนี้ไม่ได้บอกก่อน
ใครเรียกใคร
ไม่เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนที่เอเลสเขามาเนี่ยเขามาเหมือนประมาณว่าเขาจะมาขอให้เอาผู้หญิงนะมาเคลียร์ แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมาถึงเนี้ยพอเคลียร์กันอะไรกำลังคุยกันอยู่แล้วก็ถามว่ามีติด story อะไรกันอยู่หรือเปล่าทั้งสองฝ่ายก็บอกว่า มีติดทั้งคู่เลย แล้วเขาก็เมื่อกี้เขาก็มาตกลงกันว่าเอ้ยเดี๋ยวไปแยกย้ายไปเคลียร์กันก่อนแล้วก็ค่อยมาคุยกันใหม่
ครับพี่น้องครับผมขอแทรกนิดนึงครับผมบอกเขาตั้งแต่หน้าบ้านแล้วครับเรื่องนี้ เรื่องผมว่าผมมี story กับโคอีอยู่ผมจะมีพรุ่งนี้ครับ บอกเขาตั้งแต่หน้าบ้าน
บอกตอนไหน
ถามคนหัวขาวเลยนะไอ้คนหัวขาวที่พูดอะที่ยืนคุยกับผมที่ว่าจะแทงเพื่อนผมที่แรกอะ
แล้วสรุปใครเป็นคนบอกให้มา TC
ผมไม่ได้บอกคุณนี่
เอ้า ผมยังได้ยินอยู่เลย
แล้วใครเป็นคนเรียก
เรียกอ่ะผมให้เรียกย้ำเพราะว่าคนไม่เดินมาสักที
เด้
ตอนแรกมีโคอีอยู่หน้าบ้านมา
มันว่ะ
ผมไม่รู้ว่าพี่ชื่ออะไรนะ
มีโคอีคนนึง
ไม่ผมว่าอย่าไปพาดพิงโคอีเขาเลยครับเอาแค่เลสอะเลสได้พูดหรือเปล่าให้ผม
ผมไม่ได้พูด
ไอ้เหี้ยนี่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่คุณไม่ได้พูดไงแต่คนอื่นพูดหรือเปล่าคุณไม่ได้พูดอยู่แล้วผมรู้
โคอีแก๊ง
แล้วสุดท้ายใครเป็นคนเรียกผมพวกผมมา
แล้วใครเป็นคน
จะเอาแบบใครเรียกผมก็บอกอยู่ที่เรียกเพราะอะไร เพราะคุณมาแล้วคุณยืนอยู่ตรงนั้นอยู่กับเป็นกลุ่มตรงนั้น
ถามพี่โนดีกว่าใครมา
ไม่พี่เอาง่ายๆเดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์นั้นให้ฟัง ก็คือเขาออกตัวปกป้องแล้วใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยคนของเลสอะใครไม่รู้อะเดินมาออกมาจากบ้านแล้วคือแบบ ยืนได้แป๊บนึงมั้งก็พูดเลยว่า คุยไม่รู้เรื่องหรอกไปทีซีเลย ไปทีซีเถอะ
แล้วก็แยกไปกันหมด
รถออกมาทีซี ผมก็ยืนอยู่หน้าบ้านพวกเขาอยู่นะ
ปวดหลังผมปวดหลังมากเลยอะตอนเนี้ย ไอ้ที่แบบปวดแบบทรมานอะผมพยายามยืนเล่นอยู่เนี่ย
คือเขาเดินมาปุ๊บใช่ปะเขาก็พูดแล้วเขาก็ขึ้นรถขี่มาทีซี
12หลักครับสวัสดีครับพี่เอส
เออมานี่หน่อยดิ
เลยเขาก็มาก่อนนะมาปุ๊บแล้วก็เหมือนทำภารกิจเอาผู้หญิงคนนั้นเข้าแก๊ง
ไอเฉยมึงได้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบปะ
ไม่ครับลุงแดนนี่น่าจะฟังแต่ต้น
ไหน
ฟังจากนี่แหละ
ไอแดนนี่มาเล่าดิ
แดนนี่เล่าให้ลุงฟัง
มาเล่าดิ
เมื่อกี้ครับ
คือตอนนี้มันจะตีโคอีจะตีใช่ไหมถูกต้องปะ
โคอีเพิ่งมาเลยครับไม่รู้มาคุยเรื่องอะไร
อ้าวไอสัตว์ อ้าวแล้วใครจะตีกัน
ตอนแรกเป็น
ใครมีปัญหากัน
เลลิเปอร์กับเอเลสครับ
เอเลเปอร์กับเอเลสจะตีกัน
ใช่ตกลง
ใครเป็นคนซื้อเรื่องใครเป็นคนซื้อเรื่อง
เอเลสเป็นคนซื้อ
และจบยังอันนั้นจบยัง
จบแล้วเคลียร์แล้วครับ
โอเค
เขาตกลงว่าจะเล่นกันแล้วก็คือแต่เขามีติดตีกันทั้งสองแก๊งก็คือเลลิเปอร์ต้องตีกับโคอีแล้วก็ เอเลต้องตีกับ BBC ครับ เขาก็จะเคลียร์กับสองแก๊งนั้นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาตีกัน
ใช่แต่เหมือนว่าโคอีเขาจะมาเคลียร์ให้เลสหรืออะไรสักอย่างนี่แหละมั้งไม่รู้ว่า
อ๋อไม่ได้มันอันนี้มันก็ต้องเข้าแทรกแซง
ไม่รู้อ่ะเออใช่เพราะว่าเห็นเมื่อกี้ก่อนหน้านี้คือ
แล้วตามปกติคนที่ไม่มีแก๊งแล้วเสือกไปเข้าแก๊งเนี่ยควรมีเรื่องได้ไหม
ไม่ได้ครับเอาเรื่องก่อนที่จะเข้าแก๊งไปใช้ไม่ได้
ทีซีบังคับ เอาให้เลลิเปอร์เอาเขาออกแก๊ง
ใช่ครับ
ก็ต้องออก
แล้วก็ใช่เอเลก็ไปเคลียร์กับฝั่งนั้นเลยแต่คือต้นเรื่องอ่ะมันแค่เรื่อง มีประชาชนไปตีเอเลสตาย แล้วเขาก็ชุบขึ้นมาแต่ไม่ได้ขอโทษชุบขึ้นมาแล้วเขาก็ไปเลย เอเลสก็เลยไปเอาเรื่องว่าแบบทำไมคุณไม่ขอโทษอะไรอย่างนี้ งั้นผมขอแทงคืนได้ไหมแล้วก็ชุบ ฝั่งเลลิเปอร์ก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าเป็นเพื่อนเขา
ฮะโอเค โอเค
แล้วก็ เอเลสเลยพูดว่าเอาแล้วถ้าอย่างนั้นเรดริปเปอร์จะเอากับผมด้วยไหมล่ะ ก็เลยเป็นปัญหา
แล้วเอากันไหม
ได้มาตี
เอากัน
ก็เลยตกลงตีกัน
โอเค
แยกย้ายกันไปเคลียร์ไปตกลงไปขอกันก่อนเปล่า
โอเคโอเค
คือสรุปเลสกับเอเลสคืออยากตีกันก่อนเหรอยังไง
ไม่เขาตอนแรกอ่ะเขาจะมีปากเสียงกันแหละอายุ
แล้วเขาจะตีกันไหมครับ
แล้วเขาก็ยัง
ไม่ตี
เขาก็เลยแบบเอ้ยต่างคนต่างไปแยกย้ายไปเคลียร์ปัญหาของแต่ละแก๊งก่อนอ่ะอย่างเอเลสเขาก็มีกับ BBC อ่ะโคอีมีกับเลส
ไม่คือถ้าผมไม่ติดเนี่ย ฝั่งเอเลสก็คือติดกับ BBC ถูกไหม
ใช่ครับใช่ติดกับ BBC
แล้วคือผลสุดท้ายแล้วเคลียร์กันเสร็จเนี่ยจะตีกันปะ
ตีกันครับตีหลังจากที่จบทั้งคู่
นั้นตีกันเลยก็ได้ครับเดี๋ยวถ้า BBC มีปัญหาเนี่ยมาตีกับผม
เย็ดเค
อุ้ย
เย็ดเค
อุ้ย
เย็ดเค
BBC ครับ
เค
มีปัญหาหรือเปล่า
เย็ดเค เย็ดเค
ถ้าตีอ่ะ RP กับเอเลสอ่ะ
มาทำเหี้ยอะไรบิลลี่
อะไรลุง
มาทำเหี้ยอะไร
กันเนี่ย
เอาเหรอ
พี่อะไรอ่ะเนี่ย
เย็ดเคไอ้เหี้ย เข้มใจเข้มเปียะ
เฮอริเคนอ่ะ
เข้มเปียะ
แป๊บเดี๋ยวขอคุยแป๊บนะครับ
ลองแยกไปปรึกษากันก่อนก็ได้ครับ
คือมันน่าเบื่อว่ะที่ต้องมาคุยกันตรงเนี้ย
ตีกี่ใบล่ะครับตีกี่ใบอ่ะ
ทำไมต้องมายืนคุยกันนี้เข้าไปข้างในให้มันดูเป็นพิธีการดีไหมไอ้เหี้ยมันดูปัญญาอ่อนมากเลยที่มายืนคุยสองฝั่งอย่างเงี้ยนะ มันดูปัญญาอ่อนปะ
ขอเล่นกับ BBC ได้ไหม
มันกูว่ามันมีไทยมุงอะเยอะหรอกไอ้แก๊งอะเข้าใจได้แต่แก๊งมุงน่าจะเยอะ
ดูดิพี่โกที่เก่า
ผมไม่ได้ฟังเมื่อกี้ ของวง
ไม่เขาบอกว่า
เฮ้ยมายืนอะไรตรงกูเนี่ย
เขาบอกว่าถ้า
หรอ
ไม่มายืนอะไรตรงกูเนี่ยมึงไปยืนกันตรงนู้นดิ
มึเอเลสจะตีเลนริปเปอร์
ง มึงไปอยู่ตรง
เผื่อลุงอยากฟังเผื่อลุง
ตีกันเลยเดี๋ยวผมถ้า BBC อะไรให้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปตี BBC เอง
ตีกู
แล้ว BBC กลัวโคอีไหม
กูไม่ได้กลัว
เอ้า
เล่นมาล่ะพันใบทีซีอนุญาต
อย่างนี้เหรอ
พันใบให้เล่น
ไม่ใช่ครับพี่
คือยังไง
ไม่เหมือนเขาบอกว่าถ้า BBC อะไรเอเลส
คือไงถ้ากูไม่ยอมเลื่อนจะมาตีกูว่างั้นน่ะ
เออ
มันดักเกิดลุงอ่ะตรงเนี้ย
ฮะ
ใช่ครับใช่ประมาณนั้นพี่
ไม่แต่ว่าถ้าตีกันก่อนเราก็จะไม่ได้เคลียร์กับประชาชนคนนั้นนะ
เซิร์ฟรีพอดีเป๊ะเลย
ลุงเขามาล่ารอยยิ้มลุงอ่ะตรงนู้นนะ
ใช่สัตว์ อันนี้ลุงแม็กซ์สิสัตว์จะพีเอสยังไงล่ะไอ้เหี้ยผมมาเป็น TC แทนเนี่ย ผมมารื้อโครงสร้างนิดหน่อย <coughs> ไม่ได้รื้อหรอกเข้ามาเป็นให้เพราะว่าผมไม่ได้เล่นไงยังไม่ได้เล่นเซิร์ฟหลัก คือตอนนี้ผมลุย 1.0 อยู่ผมก็เลยแบบเอาตัวละครมาแบบถ้ามีเหี้ยอะไรอ่ะปัญหาใหญ่ๆเหมือนที่ผ่านมาเป็นพฤษภาอย่างเงี้ยเดี๋ยวกูเคลียร์เอง แล้วก็ตอนนี้กำลังทำโทรศัพท์ เชื่อมกันครับก็คือเซิร์ฟหลักโทรมาหาผมเซิร์ฟ 1.0 ได้ถ้าสมมติมีประเด็นใหญ่อะนะ ก็จะมีคนโทรมาหาผมแล้วให้ผมเข้าไปเคลียร์ถ้ามันมีประเด็นใหญ่นะ ใช่กำลังทำอยู่ครับ เอ็มบอกก็ทำได้ ได้ ทำได้ครับ ทำได้ คือ TC อ่ะเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้มี power พอเว้ยมันไม่ได้มี power พอจริงๆอ่ะเขาต้องการคนที่มี power พอแหละ นะครับในการเข้ามาคุม TC นู่นนี่นั่น เดี๋ยวผมจะเข้ามาเป็นเองแล้วก็เดี๋ยว ยังไงว่ากันอีกทีนึงแล้วก็ส่วน JK ที่เหลือ ถ้ามันเหงาเดี๋ยวกูเอามาเป็น TC ก็ได้ <laughs> เอาออกแก๊งไม่ให้หมดไอ้เหี้ยให้มาเป็น TC เล่น ปวดหลัง คือตอนนี้ผมปวดหลังมากเลยเว้ย ผมปวดแบบ ตอนนี้ผมนั่งไม่ได้เลยอะปวดแบบ ปวดชิบหาย ปวดแบบซืดๆเลยอะ ปวดมากปวดมากๆแลกเหรอ แลกเลเวล59เอ้ย93ครับ93 93แลกเลเวล93ก็ปล่อยบอททิ้งไว้แหละมันไม่ค่อยมีอะไรเว้ยของมันไม่ค่อยมี ผมล่าพวกเรดิกอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีอะไรครับ ของ ได้กงได้การ์ดมาหน่อยหน่อยไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่
แบริลสีบาเรบาเร่
ขอบคุณ subscribe นะครับขอบคุณนะครับ เติมไป400,000ครับเติมไป400,000 450,000ประมาณ450,000ประมาณนี้ครับ450,000 relic drop มา2ใบครับผมได้การ์ดมาประมาณ10กว่า10กว่าใบครับ ได้การ์ดมา10กว่าใบ relic drop 2ใบ สวัสดีครับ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  ไม่ทันแล้วเด4,000อะไม่ทันแล้วเด พี่เล่นเกมโดดเกาะหน่อยครับโดดเกาะคือเหี้ยอะไรวะคือเกมอะไรวะ โดดเกาะคือเกมอะไรอะ มีเกมใหม่เหรอ เกมเหี้ยอะไรวะโดดเกาะ สวัสดีครับน้องชาย
ดีครับพี่ชาย
อุ้ยเกมนี้ เกมเหี้ยอะไรเนี่ย เกมผีสัตว์
เมื่อก่อนขูดบัตรซื้อชั่วโมง
ปวดหลัง ปวดหลังมากเนี่ยตอนนี้นั่งอยู่ยังปวดหลังเลย ต้องยืนเล่นแล้วล่ะ
ดีครับจาน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เกมอะไรอ่ะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่ะ ไอ้เหี้ย ไว้รอไอ้ตีมาค่อยว่างๆค่อยเล่น
Be careful, enemies.
My Hero
This is a stepping stone for me.
เข้าเมืองวันนี้เข้าครับวันนี้เข้าวันนี้เข้า วันนี้เข้าครับวันนี้เข้า วันนี้เข้าวันนี้เข้า เวฟมันชอบเน่าอ่ะไม่รู้เป็นไร เวฟมันชอบเน่าครับ ปวดหลัง ขอถามหน่อยไม่เปิดย้อนหลังเหรอเอาแล้วใช่เหรอไม่มีย้อนหลังเหรอ คือมันมีปัญหาตรงนี้เว้ยเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันเปิดทำไมถึงย้อนหลังมันไม่มีเหรอ นั่งดูแป๊บนึง แป๊บนึงนะไม่มีย้อนหลังเหรอ
ดีครับลุง
มีหรือไม่มีอ่ะ อ๋อมีแต่ต้องกดซับ มีแต่ต้องกดซับครับ ใช่มีแต่ต้องกดซับ มีแต่ต้องกดซับ เนี่ยดูการ์ดที่ผมได้เดี๋ยวผมขายแบบเป็นขยะเลยเลยนะ ดูผมขายนะเว้ย เนี่ยอันนี้ที่ขายออกนะเว้ยดูดิ ดูที่ผมขายเลย กึ่งรู รวมขายเลย เรดิก2ใบ คืนทุนยังไอ้เหี้ย ไม่มีทางคืนหรอกไอ้สัตว์ เกมหมาไอ้เหี้ยพูดเลย ถ้ามึงไม่ได้เล่นอ่ะมึงคิดถูก เกมหมา เล่นทำไมก็กูเล่นไปแล้วอ่ะมันกูเติมไปแล้วอ่ะ ใช่กูเลิกเล่นไง
rebirthztv love rebirthztv love
เกมหมา เกมหมาจริงผมบอกให้ คือถ้าผมไม่ เล่นแล็กนะ ป่านเนี้ยผมได้ไปเที่ยวแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยตอนหยุด7 วันเนี่ยกูไม่ได้ไปไหนเลยสัตว์นั่งรีวิวแล็ก
อี
คุณรู้ป่ะ ตื่นมายังสะดุ้งอ่ะ ตื่นมายังสะดุ้งอ่ะว่ากลัวตัวกูตายหรือเปล่าอ่ะ จริงๆเป็นอาการตื่นทุก2 ชั่วโมงเว้ยไอ้เหี้ย แม่งหลอนแม่งหลอนจริง คือตื่นทุก2 ชั่วโมงอ่ะ จนผมต้องแดกยา2 เม็ดให้หลับไปเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย หลอนน่ะหลอนจัดอ่ะ ปวดหลัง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 
ดีครับ
เซตเกาะเดี๋ยวเข้า1.0ครับผมมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน ดู TC ก่อนดูการทำงานก่อน TC ก่อน แล้วก็จัดระบบระเบียบว่าใครทำหน้าที่ส่วนไหนนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น เคลียร์กูรอคิว กิบบ่า สายฟรีอยู่ไม่ได้ผมบอกเลยเกมเฮียเนี้ย พูดตรงๆเลยนะ สายฟรีอยู่ยังไง